สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาพูดถึงมือถืออีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น TECNO SPARK 5 Air เป็นมือถือราคาถูกนะครับ หน้าจอที่ให้มาตัวนี้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต สิบหก ล้านสี หน้าจอเป็นทรงหยดน้ำนะครับ ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วเลย ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ พิกเซล ตัวนี้เป็นระบบสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ ด้านหลังตัวเครื่อง แล้วก็มีสแกนใบหน้าได้ด้วยเวลาเปิดเครื่อง รองรับสัญญาณ สี่จี แล้วก็เป็นแบบนาโนซิมด้วย ส่วนสเปคเครื่องที่ให้มานะครับ ตัวนี้เป็น MediaTek Helio เอ ยี่สิบสอง ความเร็วอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็แรมให้มา สอง จิก รอมให้มา สามสิบสอง จิก ตัวนี้ใส่ Memory Card เพิ่มเติมได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเลยนะครับ เป็น Bluetooth สี่จุดศูนย์ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อตัวนี้เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ เป็นแบบเก่าอยู่ยังไม่เป็น Type C นะ แล้วก็มีช่องหูฟัง สามจุดห้า แถมมาให้ ตัวนี้เป็นกล้อง สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ สำหรับกล้องหลักรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด จะเห็นว่ามันมี สาม กล้องใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันใช้กล้องแรกกล้องเดียว ส่วนอีก สอง กล้องเนี่ยเป็นกล้องระบบ เอ ไอ เพื่อช่วยในการถ่ายภาพให้ดีขึ้น แล้วก็มีไฟแฟลชแถมมาให้อีกตัวหนึ่ง ส่วนกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังบันทึกวิดีโอได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ Full เอช ดี นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการ Android สิบ ด้วยมาพร้อมกับลำโพง สตูดิโอ แถมหูฟังมาให้ด้วยนะครับในกล่องเลยไม่ต้องซื้อแยก และที่เซอร์ไพรส์ที่สุดในราคานี้นะครับก็คือแบตเตอรี่ให้มาสูงสุดถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ส่วนราคาเครื่องนะครับจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยมีสีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี มีสีดำ สีเขียว สีน้ำเงิน และสีส้ม ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ใน Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับ มีวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาฝากกัน ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ